สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก นัก DIY นะครับ วันนี้เราจะมา DIY ชุด ขาทรายนะครับ ขาทรายสำหรับตั้ง กล้องนะฮะ ประดิษฐ์จากวัสดุที่เราไม่ใช้แล้วนะก็คือ มาแนะนำกันส่วนนี้ก็เป็นเหล็กแผ่นธรรมดานะเหล็กแผ่นเอามา ใช้ปากกาหนีบแล้วก็ตีโค้งเข้าแล้วก็ ดัด ให้เป็นรูปตามที่เรา จินตนาการเลยนะครับ ส่วน ขาด้านนี้ก็เป็น นี่เลยครับ สามารถพับได้นะพับมา แล้วก็มีตัว งอเหล็กมาไว้ดันไม่ให้ขาเขาล้มไปข้างหน้านะครับ ส่วนตรงนี้ก็เจาะรูไว้เป็นตัวเลือกสำหรับ ใส่ รูน็อตนะฮะ แล้วก็ส่วนด้านนี้ ผมจะ คิดว่าน่าจะทำน็อตหลุดหายบ่อยนะเวลาเราไปใช้ใช่ไหมเราก็เลย เชื่อมตัวเมียไว้เลย ติดในรูนี้ไว้ ส่วนขาตัวนี้นะฮะเอามาจาก นี่เลยครับ ขาตั้งกล้องใช่ไหมขาตั้งกล้องไลฟ์สดอะไรของเราเนี่ย ตัดเอา เขาจะมีส่วนที่ยืดใช่ไหมส่วนที่ยืดก็คือส่วนนี้ ส่วนที่ยืด แต่ขานี้จะไม่เท่ากันนะที่เป็นส่วนนี้เป็นลำสำหรับยืดข้างในตัวนี้ใช่ไหม มันก็ดีกว่าถ้าเราไปซื้อนะอันนี้เราไม่ได้ใช้แล้วขาตั้งกล้องไลฟ์สดนี่หาเก็บมา แล้วก็เอา มา DIY ส่วนมันจะเป็นเหล็กชนิดที่บางมากเราก็เลยต้องหาตัดเหล็ก เหล็กท่อแป๊บนะครับ เหล็กท่อแป๊บ เหล็กแป๊บนี่แบบนี้เลยแป๊บกลมนะฮะเราตัด แต่มันจะเป็นไซส์เล็กกว่านี้นะอันนี้เอามาสมมติให้ดูตัดสักประมาณ 10 เซนนี้ ถ้าเรากลัวหนักเราก็ตัด ถ้าเราไม่กลัวหนักเราก็เอาให้สุดเลยนะฮะจัด ตัดแล้วก็ผ่านะฮะผ่าแล้วก็ บีบให้มัน เล็กๆสอดเข้าไปในลำ ขาของตัวนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็เจาะใส่น็อตนะฮะถ้าเราไม่ยัดเหล็กเข้าไปนี่มันจะ อ่อนมากเลยเวลาเรา ไปล้มไปอะไรมันกลัวมันจะหักได้นะ ส่วนตัวต่อตัวยืดนี่ก็คือ ชุดของเขาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยไปหาจุกยางมาใส่ตรงด้านล่างนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ครับ นี่ก็คือ สามารถยืดหดได้นะฮะตัวนี้ก็ล็อก แล้วก็ยืดไม่ได้ละ นี่ นะ ยืดไม่ได้แล้ว เราจะยืดหดได้แค่นี้ เข้าไปก็ไปชนแกนเหล็กที่เรายัดไว้ฝั่งนี้นะอันนี้ผมใส่มาประมาณ6 เซนนะประมาณนี้ สามารถยืดได้ถึงกี่เซนเนี่ย ยืดออกมาก็ดึงไม่สุดแล้วนี่ตัวนี้เราไม่ได้ขันน็อตไว้นะตัวนี้ ไม่ได้ขันน็อตไว้ แต่กำลังเทสอยู่ ทีนี้ก็จะดึงไม่ออก ความยาวของตัวนี้นะเดี๋ยวเอาตลับเมตรมาวัดให้ดูก่อน ตลับเมตรไปวางไว้ไหนแล้ววะ ตลับเมตรมาวัดให้ดูจาก ข้างบนสุดด้านนี้นะครับ มาถึงนี้ก็ได้ ถึง50ฮะ57 เซน เพื่ออาจจะตัดออกอีกให้เหลือสัก50นะครับ ใส่จุกยางเข้าไป แล้วแต่ถ้าเรามีวัสดุคือเหล็กท่อนนี้มันจำกัดก็คือเราตัดครึ่งแล้ว ได้ ท่อน2ท่อนนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย เราตัดครึ่งแล้วมันก็ได้ อย่างเงี้ยเราก็เลยต้องใช้แบบนี้แต่ความสูงนี่แน่นอนนะได้แน่นอนเลย นี่ ตัวนี้เราก็ยัดเข้าไปอันนี้ก็เป็น ชิ้นส่วนของเขานั่นแหละนี่ ของขาตั้งกล้องไลฟ์สดนะ นี่ แต่ขาด้านนี้จะใหญ่ด้านนี้จะเล็กนะ นี่ เพราะว่า ก็ไม่เป็นไร เป็นงาน DIY นะฮะเราไม่ได้ทำ จำหน่ายนะอันนี้เป็นแนวทางให้กับ เพื่อนๆนะครับเวลาเราใช้เราก็ จับขาตัวนี้ไปหมุนใส่กับ ตัวปืนลมเราเลยนะครับเนี่ย จะใส่ด้านนี้หมุนเข้าเลย นี่ตัวอย่าง นี่ยังไม่ work เท่าไหร่ ก็คืออย่างนี้เลยสายสะพายก็ยังแค่สมมุติดู ยังไม่ทำที่เกาะเนี่ยมันจะมีตออยู่อย่างนี้ฮะ ตอนั้นเราก็หมุนเข้าไปเลย หมุนเข้าไปเลยครับ พอหมุนได้ที่แล้ว ขา ส่วนขาของเขานี่ก็เวลาหุบเข้าแล้วก็จะ ขนานกันอย่างนี้เลยนะขนานกันอย่างนี้เลยแต่เวลากลางก็ จะออกนี้เลยนะครับนี่ อย่างนี้เลย สำหรับสาย DIY นะ ทีนี้เราเหลือเจาะรูตรงนี้นะฮะเราจะใส่สปริง เหลือแต่ใส่สปริงแต่ผมยังไม่มีสปริงว่าจะใช้ยางหนังสติ๊กไปก่อนนะฮะนี่ ล้างมาที่ขาตัวนี้ เวลาเรา พับมาอย่างนี้เนาะ เขาก็จะดึงในแนวตรง แต่พอเวลาเราตั้งปุ๊บเขาจะดึงในแนวเฉียงมันก็จะช่วยล้างขาให้มาข้างหน้า โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม ถ้าซื้อตัวหนึ่งก็200 กว่าบาทถึง500-600 บาทนะฮะแล้วแต่ ความหนาของเหล็กนะฮะอันนี้ นี่เราพับแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้สำหรับความยาวสั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่า จะชอบขนาดไหนนะนี่ผมชอบยาวๆหน่อยจะได้นั่งสบายๆนั่งเล็งเลยครับ อันนี้ก็เจาะรูใส่น็อตเบอร์ 8นะฮะเบอร์ 8